สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านกับผม Pluto เองแหละวันนี้ท่านอยู่กับผมในเกม Point Blank นั่นเองนะครับ วันนี้ก็มีน้อง Request อยากได้เห็นผมเล่น sniper นะฮะ แล้วก็ซื้อ sniper มาเลย เนาะโหระเบิดหนีฮะหนีจังหวะนี้เอาหนึ่งขัดตากัน เพิ่งตื่นเลยนะฮะเดี๋ยว หามุมกัน เฮ้ย จะโดนไหมเนี่ยวันเนี้ย โอ้โอ้โอ้ นี่ double kill นี่ triple kill เอาไงบูได้เหมือนกัน snipe ผมก็บูได้นะ ไม่ใช่บูไม่ได้นะครับปกติเป็นคนเล่น snipe บูอยู่แล้ว นะครับ ยิ่งถ้าเป็นห้อง snipe นี่ไม่ต้องพูดถึง นี่แม่งไม่โดน เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ นี่ยังไงล่ะ นี่จะโดนไหม วันนี้อาจจะโดนไหมเนี่ย5 ตัว จัดมา เอาอีกเอาอีกอยู่ไหนจะยิง จะยิง กลับบ้านกันโอ้โอ้ กลับบ้านกลับบ้าน ซ้ายขวาซ้ายขวาบนมีไหม กลางไม่มี ขวาแล้วกัน ตรงนี้น่าจะมี ตายเลยมึง headshot ไปดิ เฮ้ย เอ้ย ตอนนี้เราจะไปแหย่มกับอักไม่ได้นะเลือดเราไม่มีนะฮะ นี่เลย last shot แม่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย นัดหมดเก็บกระสุนก่อน เติมกระสุนก่อน นี่ แม่งไม่โดน โดนแล้วเว้ย โอ้โห นี่ เอาไปไหนออกมาดิ ออกมา จะยิง มีคนอยู่ตรงนี้ด้วย เอาไง นี่ headshot ยิงไปได้ไงเนี่ย เดี๋ยวโผล่มา โผล่มาจะยิงให้ไส้ไหลเลย เฮ้ย โอ้90แล้วฮะ เดือดเดือดบอกเลยเดือด เพิ่งตื่นเลยเนี่ย ไปกินข้าวแล้วพลังงานเต็มเปี่ยมแน่นอน นี่ ทำไมไม่โดน นี่ ไอตัวไหม มันจะเอาเว้ย มันจะเก็บปืนเว้ย <laughs> 11-0แล้ว โอ้โหตอนนี้ ลั่นลั่นมากบอกว่าเลยว่าลั่น เฮ้ย เฮ้ย ออกมาสิเว้ย โอ้โหโดนยิงเลยฮะ นิดเดียวนิดเดียวเชียวเลือดเหลือ3ด้วยแหละนะโดนสะกิดก็ตายแล้วครับเมื่อกี้ อย่างเขายิงรัวมามันโดนอยู่แล้วนะ ต่อจากนี้จะได้ยิงไหมเนี่ยบอกเลยจะได้ยิงไหมเนี่ย ตายไปแล้ว1รอบนะ อาจจะสูญเสียความมั่นใจก็เป็นได้นี่ตายซะ มีตัวอยู่ข้างใน มีตัวอยู่ข้างใน ทางขวา headshot ซ้ายขวาเอ้ยไม่โดน เอ้ยยังไงออกมาดิ ออกมาออกมา ถ้าตัวเลือด32 132ผมอาจจะยิงไม่ตายนะ นี่ นี่ ไงล่ะแม่นไหมล่ะ เอ้ย เอ้ยเอาดิ โอ้เหลือนัดนึง นี่ ลงลง <laughs> ลงลง ลดสักหน่อย เพื่อความแม่นยำ เฮ้ย อยู่ไหน อยู่ไหนออกมา ออกมาสิครับ เฮ้ย เฮ้ย ไม่ได้ยิงแม่นขึ้นเลย นี่ สะบัดไปโดน ไงไง นี่ไม่โดนเว้ย เฮ้ยมันยืนนิ่งเว้ย ทางบนก็มีเว้ย นี่ตายซะ หนี <laughs> ยิงได้ก็หนี เป็นทนายอยู่กับที่อยู่กับที่แล้วแบบ ไม่รอดแน่ นะเขาจะจับทางเราได้ เล่นบ่อยๆเขาจะจับทางเราได้ นี่ลาดช็อตไม่ได้วะ แม่งเข้าไปลาดเราหมดเลยจะได้ยิงไหมเนี่ยเอออย่าพุชเด้ออกมาเออ เฮ้ย นี่ นี่ ไปไหนไปไหนละเฮ้ย เออโดนระเบิดตายหมดเลย อยู่ข้างบนมีไหมข้างล่างไม่มี ไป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  เอ้ย เฮ้ย นี่ยังไงล่ะนี่ยังไงล่ะ เอ้ยเติมนัดหนี มันรอเรายิงแล้วมันรอยิงแล้วละนี่ headshot ข้างบนมีไหมไม่มี ซ้ายขวาซ้ายขวาหน้าหลังไม่มี หมดหมดหรือยัง เฮ้ยตรงกลางมี โอ้โหโดนสวนเลย นะฮะ โอเคจะจบละ เดี๋ยวไว้สักด่านหนึ่งแล้วกันนะ กำลังดีเลยโหคิวเดส23ตาย2ยังเยอะบอกเลยว่ายังเยอะ นี่ไปไหน มันจะไปไหนล่ะสไน โอ้โห โห ยีพีขึ้นอ๋อวันนี้คูณ3โหเล่นทั้งวันนะบอกเลย โอเคเดี๋ยวหาห้องอีกสักห้องหนึ่งเนาะ โอเคครับตอนนี้เรามาอยู่กันใน map snipe เนาะเดี๋ยวเรามาเล่นกันอีกสักด่านนะครับ โอ้โห โดนห้อมล้อมนะ คือมึงไม่ออกไปเลย แล้วพวกมึงจะชนะไหม กูถามจริง ออกดิออกไปเลยเนี่ยออกไปฟันแม่ง อย่างเงี้ยออกไปฟันแม่งเนี่ยฟันแม่งเลย เนี่ย สู้ไปดิ สู้ดิสู้ดิเอาไปไหนอะ มันไม่สู้วะ โอ้ เฮ้ยมันจะโหดไปแล้วจะโหดไปแล้ว คนเล่น Barrett นี่เยอะมากเลยนะครับ map snipe นี่ no scope bitch นี่เอาไปเลย เล่นกับ snipe ครับให้มันดูแบบ เป็น type เดียวกัน รู้สึกว่าสู้เขาไม่ค่อยได้เลยนะแบบเนี้ย ปืนเขาดีกว่าแล้วก็คนที่เล่น snipe ประจำเนี่ย ค่อนข้างได้เปรียบนะครับ ผมไม่ได้เล่นเป็นประจำอยู่แล้วแต่เมื่อก่อนผมเล่น snipe เป็นประจำนะแต่ในนี้เลิกไปแล้วนะครับไปเล่นกลละ อ้าวยิงเฉียวโดนว่ะ คือไม่ค่อยอยากสู้กับ Barrett เท่าไหร่มันยิงแม่นแบบแม่นเกินไป แม่นจนผมรู้สึกว่าแม่นไปไหนวะ มันแม่นที่ปืนหรือแม่นที่คนผมยังไม่รู้เลยฮะ เนี่ยเห็นปะ ใครยิงก็แม่น ผมรู้สึกว่ามันยิงตรงเป้าตรงกลางเกินไปครับสำหรับ Barrett โกงอ่ะค่อนข้างโกง ปืนมันก็ข้อเสียคือเดินช้านั่นเองนะครับ แต่สู้ไม่ได้เลย นี่เอาดิ มาดิ นี่ยังไง อ้าว โผล่มาให้ยิงสักนิดสักหน่อยอ้าว ตรงไหนเนี่ย คือมันเยอะมากเลยนะครับ โดนลุมแล้วเนี่ยโดนลุมแล้วเนี่ยทีมผมเนี่ย รอยิงหลายทางมากนะฮะ เฮ้ย เดามีดมาฟันกู ใช้อะไรคิดใช้อะไรคิด ใช้อะไรคิด โง่ บอกเลยว่าโง่ โอ้โหไม่สู้ เสียงปืนมาอย่างน่ากลัว มึงมารอหยิบ Barrett กันใช่ไหมเนี่ย โอ้มึงนี้แม่ง น่ารำคาญ ไม่ออกไปยิงเลย ใจมึงจะเก็บปืนอย่างเดียว แบบนี้นี่มันอะไรกัน ไม่มีด ก็ไล่ดันเพื่อนขอเก็บปืนหน่อยครับ อารมณ์แบบ โอเค เจอสวนทีเดียว <laughs> ดูว่าจะดูดีแล้วเมื่อกี้กำลังจะดูดีเลยกำลังจะฟันเขาตาย โดนเขาฟันตาย มาดิ double kill เว้ย นี่ อ้าว ดวลกับ Barrett เว้ย สู้ไม่ได้เรายิงเขาโดนก่อนแต่เขาไม่ตาย เป็นเรื่องที่ ผมแม่งขาใจมาก Barrett แม่ง น่ารำคาญ จากใจเลยแม่งน่ารำคาญ ไอ้ห่ากูใส่ยิงโดนมึงก็เอามีดไปปาดเขา ไอ้นี่ก็จะเอามีดมาปาดกู อะไรของพวกมึง นี่ เข้ามาใกล้เข้ามาใกล้ก็อย่างนี้แหละ มันจะเก็บปืนกันอย่างเดียวเลยครับจังหวะนี้ พวกนี้นี่มันจิตใจทำด้วยอะไรกัน ขอทานหรือไง เดี๋ยว นี่ นี่ปาดเข้าไป โดนเลยโดนเลย นี่ ไงล่ะ ยังไงล่ะ ยังไงล่ะ ขอหน่อยเว้ย เก็บกดมานาน คือมันยิงไม่โดนไง หามันยิงไม่โดนไง ฝั่งเราเริ่มได้เปรียบแล้วจากเมื่อกี้แม่งเสียเปรียบชิบหาย เอ้า มันอยู่ด้านหลัง What อะไรวะ เดี๋ยว แล้วฝั่งผม ตายปุ๊บแม่งตายยกครัวเลย โดนยิงหัวเลยฮะ เขาแม่นกว่านะ เสียใจเสียใจ เสียใจตรงเขาแม่นกว่านั่นแหละ นี่สวนเข้าไป ตอนเป็นอมตะเนี่ยรีบยิง ยิงได้ยิง นี่ โอ้โหบาเลต มึงยิงแบบ รัวไปไหม เล็งบ้างก็ได้มึงอะ <laughs> มึงเล็งบ้างก็ได้ ไม่ยิงแบบปุ้ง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  ฮา อะไรวะเนี่ย ดีห้องนี้ยังพอสู้ได้แบบสูสีสูสี ดูไม่ค่อยน่ารังเกียจเท่าไหร่ โอ้ยกูจะฟันเพื่อนมึงมึงจะยิงกูทำไม แม่งเอ้ยด่านนี้นี่แม่ง นี่ สอยล่วงไปสอง ตัว นี่ นี่ quick scope เอ้ย เนี่ยบาเลตมันยิงดีตรงที่แบบมันเล็งยิงปุ๊บเล็งยิงแล้วมันตรงกลางเลยนะ หรือว่าเป็นเพราะผมกากเองผมเลยทำไม่ได้ ปืนนี้มันทำได้ในระยะที่พอเหมาะสมอะ แต่บาเลตคือไกลแค่ไหนมันก็ทำได้ เนี่ย โอ้ เติมนัดเติมนัด โอ้ชนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะก็คงจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับเอาไว้ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับถ้าอยากดูอะไร อยาก ได้อะไรเนี่ยครับก็ คอมเมนต์ได้นะครับถ้าเกิดไม่ชอบตรงไหน ชอบตรงไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ถ้าอย่าลืม Subscribe กันด้วยนะสำหรับวันนี้ก็ผม Pluto ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย